สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ ช่องประสารเผือกงามอีกนะครับ วันนี้ลุงนันจะพามาชม ต้นไม้สาย พันธุ์ นะฮะสายพันธุ์ คาราคุม่านะครับ เป็น พืชมงคลนะครับนะฮะเป็นสายพันธุ์พืชมงคล นะครับ วันนี้ลุงนันก็จะให้มาชมสายพันธุ์แรกเลยครับ วันนี้มี เพราะช่วงปีใหม่นี้ครับลุงนันว่าจะไม่ขายก็มีบรรดา ทุกท่านนะครับ มาซื้อ ไปลุงนันก็ขายไปเพียงกระถางละร้อยกว่าบาทนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ วันนี้ลุงนันจะให้มาดูสายพันธุ์ตระกูลคาราคุม่าที่ยังหลงเหลืออยู่ อันนี้ก็เป็นพวกนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็น สาคูด่างครับนะสวยครับ สาคูด่างสวยมากๆเลยครับนะฮะเป็นสายพันธุ์เดียวกับ นะฮะสายพันธุ์อันนี้เป็นนะฮะอันนี้ก็เป็นพวกสาคูด่าง นะครับ เป็นไม้อ๋ออันนี้เป็นในนั่นนะครับ เป็นวาสนาด่างครับ นะครับ คนไหนที่มีไว้นะครับ นะฮะเอาไปเลี้ยงไว้นะฮะประดับในห้องแอร์หรือว่า นั่นจะเป็นธรรมชาติและมีวาสนาบุญญาธิการนะครับ อันนี้ลุงนามีอยู่สิบกว่ากระถางตอนนี้เหลือเพียง สามกระถางนะครับ เพราะว่า มีท่านที่รักต้นไม้นะครับ มาขอซื้อนั้นก็ปล่อยไปครับ ช่วงนี้กระแส ตระกูลกระคุมากำลังมาแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้บรรดาบอนสีนะครับ ก็จะยุบตัวลงนะฮะก็ตระกูลกระคุมาก็กำลังขึ้นมา แทนนะครับ อันนี้เราก็ใช้มาดูพวก พันธุ์สวยๆงามๆฮะอันนี้เป็นพวก เกล็ดนะฮะมรกต นะครับ อันนี้เป็นเกล็ดมรกตนะครับ ต้นนี้กระถางนี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทครับ สวยงามใบคัดสีขาวนะครับ สีขาว สวยนะครับ เกล็ดมรกต อันนี้ก็มีหลายแนวครับนะฮะนี่นี่ มาดูเลยครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น สายพันธุ์ อันนี้เป็นพวก ม้าลายครับนี่ ม้าลายครับใบก็จะเงาเอางามสวยงามมากๆครับนะฮะเป็นสายพันธุ์ต่างๆ ที่ลุงนันสะสมไว้ตอนนี้เหลือน้อยครับ มาขอแบ่งลุงนันก็แบ่งให้ นะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่ก็อยากได้ไปนะครับ ก็ลุงนันก็แบ่งให้ ก็เก็บไว้นะฮะ เก็บไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อ รู้สึกว่าช่วงปีใหม่นี้เขามาซื้อกันไปเยอะนะครับ ซื้อไปหลาย พันนะครับลุงนันก็แบ่งขายไป มั่งครับ เพราะว่าเยอะจัด นะครับลุงนันก็เลยแบ่งขายไปนะครับ ตระกูลฮะคาโรคุม่าเรามีเยอะครับ นะเหลืออีกไม่เท่าไหร่ครับ เอาพันไว้ นะครับนี่ฮะ นั่นก็จะเก็บพันไว้ อันนี้เป็นพวก ขุนแผน ครับ ขุนแผน มีหลายอย่าง อันนี้เป็น ตระกูลกาโรคุม่านะสวยงาม มีหลายแนวหลายอย่าง กระถางแล้วก็ตรงนั้นก็ขายไปกระถางละ ร้อยบาทนะครับ เพราะช่วงนี้กระแส ตระกูลกาโรคุม่ากำลังมาแรงครับนะฮะมาแทน พวกบอนสีนะตอนนี้บอนสีก็ยุบตัว นะครับตรงนั้นก็เลยก็ต้อง ปลูกต้นไม้พวกนี้แซมขึ้นมานะครับ มีหลายอย่างหลายแนวนะฮะหลายพันธุ์ นะฮะมีให้ชมให้เลือก นะครับลุงนันก็ ยามว่างนะฮะลุงนันก็ปลูกต้นไม้ เลี้ยงต้นไม้นะฮะ เอาไว้ดูเอาไว้ขาย นะครับ ตรงนี้ก็กระแสกำลัง มาทยอยมาเรื่อยๆอันนี้พวกเป็นพวก นะฮะ นกกระทานะครับ ตอนนี้เขายังไม่แตกกอครับเพราะว่าพวกต้นแม่ต้นใหญ่ๆเขาก็ยุบตัวลง นะครับยุบตัวลงก็เหลือพวกต้นลูกๆเขากำลังขึ้นมาใหม่ นะครับ บรรดาทุกท่านนะครับที่รักต้นไม้ชอบต้นไม้ นะครับนะฮะก็เลี้ยงกันไว้นะฮะเอาไว้ดู นะฮะเอาไว้สวยงามเป็นธรรมชาติ นะฮะเป็นไม้ฟอกอากาศ อย่างดีนะครับบริสุทธิ์นะครับ นั้นให้ชมในบริเวณ ในบ้านลุงนันนะครับที่ปลูกไว้ชำไว้ สำหรับไว้ขายที่แรกก็ว่าจะไม่ขาย นะครับพอดีเป็นแฟน เอฟ ซี ทุกท่านนะบางทีก็โทรขึ้นมาอยากจะได้ตรงนั้นก็เออก็แบ่งไปช่วงปีใหม่ ก็ขายไปได้หลายสิบต้นเหมือนกันแล้วต้นแล้วก็ไม่แพงร้อยกว่าบาทเองครับ ให้มาดูนะครับ ตระกูลกาโรคุม่า สวยงามครับ มันมีให้ชมหลายอย่าง พวกด่างพวกธรรมดาพวก ตระกูลบอนธรรมดาก็มี ก็ให้เดินชมบริเวณบริเวณ ในบ้านลุงนันนะครับให้มาดมชมต้นไม้สวยๆงามๆในช่วงปีใหม่ นะครับก็มาชมของสวยๆงามๆกัน นะครับบรรยากาศนะเป็นธรรมชาติสวยงาม ต้นไม้ สวยๆงามๆแล้วก็มีความสุขเลยครับไม่ขายเครียด อะไร ห่างจากการถ่ายทำนะฮะ คลิปวิดีโอต้นไม้นะฮะตรงนั้นก็ถ่าย ต้นไม้มั่งเข้าป่า ทานอาหารตามป่าตามอะไรลุงนันก็หลังจากนั้นก็มาถ่ายทำต้นไม้บริเวณในบ้านลุงนันนะครับให้ชมเป็นธรรมชาติสวยงาม สำหรับบางท่านรักต้นไม้ชอบต้นไม้ อืมลุงนันก็ให้มาชมเลยบรรยากาศ ครับในบ้านลุงนันมาดูของสวยๆงามๆนะครับ อันนี้ที่ลุงนันให้ดูเป็นไม้พวกไม้มงคลนะครับนะฮะเป็นพวก ไม้มงคลที่เลี้ยงไว้นะครับ ไม้มงคล ครับบางท่านก็ถ้ารู้จากชื่อก็ช่วยคอมเมนต์มาใน มาบอกลุงนันด้วยนะครับนะฮะ เป็นไม้มงคลนะที่ลุงนันปลูกไว้ ในบริเวณ ในบ้านนะ อันนี้เป็นสายพันธุ์โคโลคาเซีย นะครับที่แยกกันไว้นะครับนี่ฮะ แยกไว้ มีหลายอย่างหลายแนวสวยงามมากๆเลยครับนะ ภาพอาจจะมืดเลยนะครับงานถ่ายทำ ไม่ใช่กล้องกล้องตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะดีที่ตรงนั้น หยุดถ่ายทำคลิปไปหลายวัน กล้องพังอีกแล้วครับก็ต้องซ่อมกัน แล้วก็ ต้องซ่อมเสร็จก็เอามา ถ่ายทำใหม่ นี่ครับ ให้ดูสายพันธุ์ อันนี้เป็นสายพันธุ์ สีเขียวเขียวพันธุ์เขียวเขียว นะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าชอบธรรมชาติรักต้นไม้ก็เข้ามาดูในคลิปนี้เลยนะครับ เดินชมดูบริเวณบ้านลุงนันนะครับที่ปลูกไว้มีทั้งไม้ ด่างนะครับ ไม้ไม่ด่าง ไม้มงคลนะครับ ตระกูลคาโรคาเซียตระกูลคาโนคิว่าอะไรนะฮะ นะฮะลุงนันก็จะให้มาดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้เป็นคือต้น ตะนี ตันเขียว นะฮะลุงนันได้มาต้น แต่ว่าเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้ามา เขาออกเป็น ด่างเหลืองเลยนะครับเสน่ห์จันเขียวเนี่ย ลายเขาจะด่างนะสวยงามมากเขาแตกเป็นสองกอไปแล้วนะฮะแต่เขามาแบ่งไปกอหนึ่ง ก็เหลืออีกหนึ่งกอนะครับนี่ฮะเหลืออีกหนึ่งกอ เสน่ห์จันเขียวด่างเหลืองนะครับ เนี่ยลุงนันให้ดูนะครับให้ชม ธรรมชาติในบริเวณบ้านลุงนันนะครับ ให้ชมดู สวยงาม มากๆเลยนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเป็นตระกูลกาโรกิมานะครับ อ่าตัวนี้เป็น ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับตรงนั้น ขยักไว้นะครับ เอาไว้สามกระถางใหญ่นะครับ เพราะว่าจะหมดเขามาแบ่งซื้อไปเยอะแล้วครับ นะสวยครับตระกูลคาโรกิมานะครับ นี่ เหลือแม่พันธุ์อยู่สองกระถางใหญ่นะครับตรงนั้นก็ จะเพาะต่อไปนะครับ เพาะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนอกสนใจอยากจะได้ก็ คอมเมนต์แล้วก็ เข้ามาชมกันได้นะครับ อันนี้ก็นะฮะ ดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้าชอบคลิปที่ลุงนานถ่ายทำ คลิปวิดีโอ ออกไปในชุด เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ตระกูลนะครับ เป็นตระกูลคาโรฟิมาที่ถ่ายทำออกไป ครับก็ขอขอบคุณนะครับบรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่เข้ามา ชมคลิปลุงนันนะครับ เดี๋ยวลุงนันขออนุญาตนะเปิด โทรศัพท์หน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็มาชมนะฮะสวนต้นไม้ลุงนัน สวยๆงามๆก็มีความสุขเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวช่วงปีใหม่ ครับรู้สึกว่าต้นไม้ก็จะขายดีมากเลยครับ ลุงนันก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ลุงนันเคยถ่ายทำไปหนึ่งคลิปนะครับถ่ายทำไปหนึ่งคลิป ที่ว่าลุงนัน บอกให้ทุกท่านนะครับ ไปซื้อหวย กันนะครับ บางท่านก็ไม่ได้ไปเปิดดู นะครับถ้าชมคลิปนี้แล้วก็ ลองไปเปิดดูย้อนนะครับ
Lazada แอปสารพัดนึกโหลดเลย อะไรก็มี
ลองไปเปิดดูนะย้อนนะครับย้อนดูนะครับ
ช็อปเฟรนช์ฟราย หมวกแฟชั่นมี ครีมบำรุงหน้ามี แถมลูกค้าใหม่ช็อปชิ้นแรกฟรีโหลดเลย Lazada
นะก่อนขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ก็ไปดูในคลิป ย้อนไปที่ลุงนันบอกว่าจะให้ดูสายพันธุ์อะโกลิมาห้าหกสายพันธุ์นะครับลองไปเปิดดู ที่งวดสองงวดที่แล้วนะฮะออกมาตรงๆเลยครับ นะออกมาตรงๆที่ว่า ไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่ลุงนันบูชามานะครับ ให้ออกสองตัวสามตัวตรงๆเลยครับ สองงวดเลยครับให้มานะครับที่ลุงนันบอกไปในคลิปท้ายคลิป บางท่านก็ไม่ได้เปิดรับชมกันนะถ้า ถ้าบางท่านเปิดรับชมอาจจะถูกนะครับ นะคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ นะ เปิด ชมและกดติดตามกันเยอะๆเลยครับเดี๋ยวอีกสักประมาณสาม สองวันสามวันลุงนันก็จะบอกอีกทีว่าหรือวันนี้มีอะไรนะฮะเพราะว่าออกไปแล้วสองงวดตรงๆเลยครับ นะฮะตรงๆเลยที่ก่อนปีใหม่เดือนธันวาแล้วก็มกรา นะครับออกไปตรงๆเลยสามตัวตรงนั้นไม่ได้แทงแล้วครับ บอกไปในคลิปให้บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านเปิดคลิปดูนะฮะย้อนดู นะฮะที่ลุงนัน ถ่ายทำต้นไม้แล้วก็บอกหวยไปนั้นว่าไข่บอกหวย งวดวันที่ สามสิบธันวาแล้วก็ หนึ่ง หนึ่งมกวันที่ สามสิบธันวากับวันที่สิบหกธันวานะฮะสองงวดออกมาตรงๆเลยครับสามตัว ครับงวดนี้อีกสามวันลุงนันก็จะบอกให้อีกทีสำหรับคลิปนี้ลุงนันก็ปิดคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ